หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบในเรื่องความชั่วร้าย จงเป็นอย่างทารก แต่ฝ่ายความคิดจงให้เป็นอย่างผู้ใหญ่คือทารกเนี่ยเขาคิดที่จะทำร้ายคนไม่เป็นตอนเรียนประถมนะฮะเห็นเพื่อน พอทะเลาะกันก็ชวนกันอย่าไปคุยกับไอ้คนนี้ทุกวันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าท่ามกลางบรรดาคนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วเราเล่นพวกกันอยู่หรือเปล่าอันนี้คือความคิดที่ไม่ได้เติบโตขึ้นนะฮะ ความคิดที่เติบโตขึ้นคือถ้าคุณมีปัญหากับใคร อธิษฐานเผื่อเขาอย่ากระจายเรื่องออกไปมอบเรื่องความบาดหมางให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแต่คุณทำในส่วนของคุณถ้าพระเจ้าบอกให้เอาน้ำดื่มให้เขาก็ให้ถ้าพระองค์บอกให้เอาอาหารให้คุณก็ให้นี่แหละคือความคิดที่เติบโตขึ้นและสิ่งที่คุณจะได้ตามมาคือคุณมีความคิดแบบผู้ใหญ่ และคุณได้รับบำเหน็จแห่งการเชื่อฟังจากพระองค์